มาพี่น้อง กินข้าวตอนแลงมื้อนี้ นี่ นี่ ต้มไก่ ต้มไก่ <laughs> พี่ ข้าวเหนียวพี่น้อง มาเด้อ กินนำกันครับ พี่ ของแท้ น้ำรองคอกันพี่น้อง <coughs> เอาน้ำรองคอกันเด้อพี่น้องเด้อ เผื่อมันสิแซ่บ โอ้ย ยังมาติดปากแก้วนะ นี่
ต้มก็ต้มไก่ เลี้ยงไว้ อ๋อ ก็ต้มไก่
ขออนุญาตเด้อพี่น้อง ผู้ใดบ่กินบัก 40 กินบ่
บักน้อย ยังอันนั้นได้
จานเช้า
มาถ่าย
ฮะ
มา
เอา กินก็กิน เอาพี่น้อง
มันจะคือกัน
โอ้ย ไปก่อนเนาะ เอ้า เป๊กเดียวพี่น้อง พอกินข้าวแซ่บ มาเด้อพี่น้องเด้อ ลงสนามได้มื้อนี้ได้ คำใหญ่ๆ อย่าคิดนะเวลากิน
เอามา เอาเข้ามือแล้ว
คักบ่
ออกทางนี้เลย
ทำเสียงสด
แบบคือเก่า
สุดตัวนั้น ตกหน่อย ครับ ครับ <coughs> แจ่วเด้อพี่น้องนะ
ยาวเลยบ่
ครับ
สดตะโก
แซ่บ
เนี่ยเนาะ
ว่า ว่างขาว ว่างครับ ว่าง สุดๆ
ครับ
เนี่ย ครับ แล้วหนังอะ อย่าเบิ่งนะ
แซ่บนะ ต้มไก่ยันเนี่ย ขาเอาเลย
กินเหนียวนะ
ไก่ขานี่นะ
ตอน
ขากิน ไก่ตาจอย
อย่างนี้ไม่มา กินอิ่มอ่ะ สดดู
ตั้งเป็นสด มือเรื่องจะเป็นแล้ว
สด สด สดน้ำโคกก่อน
โคกเนาะ
เอ้ย ฟังเสียงสดนี่เนาะ โอ้ย เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง ก็สิมาถ่ายตอนกินข้าวให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนพี่น้อง กราบสบายดีสู่คู่สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ ไปก่อน